สวัสดีครับ ผมนายกีรติ กลิ่นเรือง ปวส 2/8 เลขที่ 1 มาจากกลุ่ม Basic Python School Game ครับ หลักการและเหตุผล เนื่องจากปัจจุบันเกมต่างๆ ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งในหมู่เด็กวัยรุ่น และผู้ใหญ่ ทางคณะผู้จัดทำจึงมีความคิดที่อยากให้ทุกคนเรียนรู้และเข้าถึงการเขียนโปรแกรมมากขึ้น จึงได้จัดทำ Basic Python School Game เพื่อที่จะสามารถมอบความรู้ภาษา Python ให้แก่ผู้เล่นได้ในระดับพื้นฐาน โดยมีการสอนเรื่องภาษาคอมพิวเตอร์กับโครงสร้างของภาษา Python ครับ วัตถุประสงค์เพื่อสร้าง Basic Python School Game จำนวน 1 เกม เพื่อทำสื่อการสอนภาษา Python เพื่อให้ผู้เล่นเรียนรู้ภาษา Python ครับ โปรแกรมที่ใช้ครับ ใช้เป็นโปรแกรม RPG Maker MV ครับ โดยตัวโปรแกรมก็จะมีฉาก แล้วก็มีบล็อกช่องต่างๆ ที่สามารถใส่อีเวนต์เมื่อตัวละครเดินไปสัมผัส หรือว่าตั้งไว้เมื่อตัวละครมาถึงที่ที่เรากำหนดครับ ตัวอย่างโค้ดครับ ด้านบน Set Move Router จะเป็นการเซตการขยับของตัวละครครับ Player เมื่อตัวละครมาถึงที่ช่อง ตัวละครผมก็จะเดินไปข้างหน้าทางขวา แล้วก็ข้างหน้าอีก 3 ครั้งครับ จากนั้นก็จะมีบทตัวละครพูดครับ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ Control Switch Off หลังจากจบบทพูดก็จะเปลี่ยนไปเป็นเข้าบทการสอนที่ 1 ทำให้อีเวนต์ตรงนี้หายไปนะครับ เรากลับมาเดินซ้ำที่เดิมก็จะไม่ขึ้นอีเวนต์เดิม เราก็จะมีอีเวนต์ตรงหน้าประตูเพื่อที่จะแบบว่าให้ผู้เล่นเผื่อผู้เล่นเดินมาสำรวจนะครับ ก็จะขึ้นอีเวนต์ต่างๆให้ อันนี้ประตูก็จะเป็นอีเวนต์ เปิดเสียงเล่นเปิดประตู เสร็จแล้วก็เซตให้ตัวละครหันซ้ายหันขวาแล้วก็เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดโหมดหายตัว เสร็จแล้วก็วาร์ปผู้เล่นไปที่ช่อง8/13 ของแผนที่สอนความเป็นมาภาษา เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ ไปที่ PK ขั้นแรกนะครับจะสอนการดำเนินการกับอีเวนต์ต่างๆ เช่นบทความพูดหรือว่าการเข้าเมนูนะครับ กด Space Bar หรือกด Enter ในตรวจสอบวัตถุ หรือดำเนินการต่อช่องข้อความ กดปุ่ม F เพื่อเข้าหน้าเมนูหรือกดย้อนกลับ เกมนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาโครงการนะครับ จัดทำโดยนายกีรติ กลิ่นเรือง โดยตัวเกมจะสอนให้ผู้เล่นได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษา Python นะครับ หวังว่าผู้เล่นจะได้รับความรู้ขั้นพื้นฐานจากเกมนี้ครับ ขั้นแรกครับจะสอนการควบคุมนะครับ กดปุ่มลูกศรเพื่อเดินตามทิศทางนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Shift เพื่อวิ่ง เรามาเก็บโน้ตที่แปะผนังห้องครับ เดี๋ยวผมตั้งอีเวนต์ไว้ว่าต้องเก็บโน้ตก่อนนะครับ ถ้าไม่เก็บโน้ตก็คือเราจะ return กลับมาให้คุณเก็บ กรุณาเก็บโน้ตสอนการเล่นก่อน นะครับ ให้เราไปเก็บโน้ตเพื่อที่จะเรียนรู้การเล่นนะครับ กด double click ที่ประเภทของไอเทมเพื่อเลือกไอเทมที่อยู่ในแต่ละประเภท แล้วกดใช้ไอเทมเพื่อดำเนินการนะ กดปุ่ม F เพื่อเข้าหน้าเมนูครับ กดปุ่มไอเทม กดไอเทมอีกครั้งครับ แล้วกดไปที่การโน้ตการสอนเล่นครับ ยืนยันการใช้ มันก็จะขึ้นสอนการเล่นการควบคุมการดำเนินการอีเวนต์แล้วก็การใช้ไอเทมนะครับ พอหลังจากเราเก็บโน้ตเสร็จเราก็สามารถเดินผ่านช่องที่ผมบังคับไปได้ ต่อไปจะเป็นช่องอีเวนต์นะครับ ถ้าเราเดินปุ๊บตัวละครจะเดินอัตโนมัติเลย ยินดีต้อนรับ กับผมชื่อลีนะจะมาสอนเรื่องต่างๆเกี่ยวกับภาษา Python ให้คุณเอง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับการเล่นเกมนี้กันก่อน เกมนี้เราจะมีหัวข้อในการสอนทั้งหมด 2 บท บทละ 5 คะแนน หลังจากการสอนเราจะให้โน้ตช่วยจำไว้ทบทวน ซึ่งในโน้ตจะหายไปตอนเก็บคะแนนระหว่างบทเรียน ถ้าคุณพร้อมก็เข้าประตูข้างหลังกับผมไปได้เลยครับ แต่ผมไม่ได้เซตอีเวนต์ให้คุยกับ <laughs> ตัวละครนะครับ หนังสือการ์ตูนธรรมดา ก็จะกด Shift วิ่งได้ เดี๋ยวประตูข้างหลังครับ ตามอีเวนต์ ถ้าพร้อมที่จะเรียนรู้ในเรื่องแรกแล้วก็เชิญนั่งที่เก้าอี้ได้เลย บอกไว้นะครับ ตามอีเวนต์คือเรานั่งที่เก้าอี้นะก็กด spacebar ครับ เพื่อกระทำต่อวัตถุ แต่ถ้าเราไม่ทำไม่เรียนก่อน เราจะไปสอบก็ไม่ได้ ตั้งอีเวนต์ไว้นะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนภาษา Python ขออธิบายเกี่ยวกับภาษาคอมพิวเตอร์ก่อน ภาษาคอมพิวเตอร์หมายถึงภาษาใดที่ผู้ใช้งานใช้สื่อสารกับคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ด้วยกัน และคอมพิวเตอร์สามารถทำงานตามคำสั่งนั้นได้ ซึ่งมีการพัฒนา มีการวิวัฒนาการโดยการสามารถแบ่งออกเป็นยุคของภาษา ซึ่งในยุคหลังๆมีการพัฒนาภาษาให้มีความสะดวกในการอ่านและเขียนง่ายขึ้นกว่าภาษาในยุคแรก ภาษาคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งออกเป็น 5 ยุค ภาษาเครื่อง ภาษาแอสเซมบลี ภาษาระดับสูง ภาษาระดับสูงมาก ภาษาธรรมชาติ ก็จะมีการสอนเกี่ยวกับความเป็นมา ใครเป็นคนสร้าง แล้วก็จะมีเกี่ยวกับการเขียนภาษา Python จะมีการเขียนแบบ 2 แบบคือแบบ IDE ซึ่งประกอบด้วย 1 เครื่องมือการแก้ไขต้นฉบับ เครื่องมือการแก้ไขจุดบกพร่อง และเครื่องมือใช้โปรแกรมในการทำงาน โดยแบบ IDE จะมีทั้งหมด 2 โหมด คือแบบ Immediate เป็นโหมดที่ให้ผู้ใช้พิมพ์คำสั่งลงไปในส่วนที่เรียกว่าเซลล์หรือคอนโซลทีละคำสั่ง และตัวแปลภาษาจะแปลคำสั่ง หากไม่มีข้อผิดพลาดจะทำงานตามคำสั่งดังกล่าว ส่วนโหมดสคริปต์ ในโหมดนี้ผู้เขียนโปรแกรมต้องพิมพ์คำสั่งหลายคำสั่งประกอบกัน แล้วก็บันทึกเป็นไฟล์ไว้ก่อน เพื่อที่สามารถสั่งให้ตัวแปลภาษาทำงานตามคำสั่ง ตั้งแต่คำสั่งแรกจนถึงคำสั่งบรรทัดสุดท้าย ถ้าหากต้องการตรวจสอบความถูกต้องสามารถใช้โหมด Immediate ในการทดสอบได้ ก็จะจบในโหมดแรกนะครับ แล้วก็จะได้เป็นโน้ตความรู้มา เมื่อใช้โน้ตก็จะมีข้อความที่สอนไปด้านต้นนะครับ ขึ้นมาให้ผู้เรียนสามารถอ่านได้อีกครั้งหนึ่งครับ เอาไว้ทบทวนความจำครับ หลังจากเสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้ จะเป็นการทดสอบครับ เราเลือกเป็นการทดสอบหลังจากเรียนเสร็จเพื่อที่สามารถจำบทเรียนได้นะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์หมายถึงข้อใด ภาษาที่สื่อสารกับคอมพิวเตอร์ ภาษาที่คอมพิวเตอร์สื่อสารกันเอง ภาษาที่ใช้แล้วคอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งนั้น ภาษาคอมพิวเตอร์มีกี่ยุค การเขียนภาษาโปรแกรม Python จะใช้เครื่องมือในการพัฒนาที่เรียกว่า IDE Python เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ระดับไหน IDE มีกี่โหมด คะแนนที่ได้คือ 5 คะแนน ไปหัวข้อต่อไปกันมากดคุยกับถามไปเอง พอหลังจากสอบเสร็จนะครับ ก็จะมีการบอกคะแนนว่าผู้สอบได้ทั้งหมดกี่คะแนนนะครับ โดย 1 ข้อเท่ากับ 1 คะแนน เสร็จแล้วเมื่อเราสอบเสร็จปุ๊บ ก็ให้ไปหาที่ตัวจานครับ ก็จะมีขึ้นว่าใช่หรือไม่ ก็คือเราจะวาร์ปไปไหม ถ้าไม่ก็คือไม่ แต่ถ้าวาร์ปก็คือใช่ ต่อไปเป็นเรื่องที่2นะครับ คือเรื่องของโครงสร้างเพื่อเริ่มต้นการเรียนรู้ภาษา Python มาดูตัวอย่างของโปรแกรมอย่างง่าย โดยมีโปรแกรมที่ถามชื่อผู้ใช้ และแสดงข้อความทักทายทางจอภาพ ตัวอย่างของโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ถามชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์อันบนเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ name เท่ากับ input what is your name print hello แล้วตามด้วย name คือรับชื่อมา รับคำสั่งจากหน้าจอมาที่ผู้ใช้พิมพ์มาเสร็จแล้วก็พิมพ์ออกมา What is your name รายูก็ hello รายูมา โมดูลครับ ในตัวอย่างโปรแกรมรับชื่อและแสดงชื่อ ได้บันทึกเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า test1pt py ซึ่งไฟล์ของภาษา Python นั้นจะเรียกว่าโมดูล ซึ่งโมดูลจะประกอบไปด้วยคลาส ฟังก์ชัน และตัวแปรต่างๆ และทีนี้เราสามารถ import โมดูลอื่นๆเข้ามากับประกอบโปรแกรมได้ ซึ่งโมดูลจะอยู่ในภายในแพ็กเกจซึ่งเป็นเหมือนโฟลเดอร์ที่เอาไว้จัดกลุ่มของโมดูลในแต่ละ ต่อไปเป็นคอมเมนต์นะครับ เป็นคอมเมนต์ในภาษา Python นั้นจะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมาย sharp หรือว่าสี่เหลี่ยม คอมเมนต์นั้นสามารถเริ่มต้นที่ตำแหน่งแรกของบรรทัด และหลังจากนั้นจะประกอบไปด้วย white space หรือโค้ดประกอบหรือคำอธิบายต่างๆ คอมเมนต์มาใช้ในการอธิบาย source code ที่เราเขียนขึ้น และมันไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของโปรแกรม โดยตัวอย่างของเรานะครับ จะอยู่ที่บรรทัดแรก sharp Python โปรแกรม อันนี้ก็เป็นการคอมเมนต์บอกเฉยๆนะครับ เอาไว้ง่ายต่อการแบบเวลาเราเขียนโค้ดแต่ละบรรทัดแล้วก็ sharp เป็นกลุ่มๆไว้ บอกว่าอันนี้สำหรับการแสดงผล อันนี้สำหรับการรับข้อมูล ส่วนที่ 2 ครับ statement statement คือคำสั่งการทำงานของโปรแกรมครับ แต่คำสั่งในภาษา Python นั้น 1 จะแบ่งแยกด้วยการขึ้นบรรทัดใหม่ ซึ่งแตกต่างจากภาษา C และ Java ซึ่งใช้เครื่องหมาย semicolon ในการจบคำสั่งการทำงาน ในการจบคำสั่งการทำงานครับ แต่อย่างไรก็ตามในภาษา Python นั้น คุณสามารถมีหลายคำสั่งในบรรทัดเดียวกันได้ โดยการใช้เครื่องหมาย semicolon คือตามตัวอย่างที่ 2 นะครับ name เท่ากับ input what is your name แล้วก็ print hello ออกมา หัวข้อต่อไปครับ indentation and white space นะครับ ในภาษา Python นั้น white space หรือ tab สามารถกำหนดบล็อกของโปรแกรม เช่นคำสั่ง if else for หรือการประกาศคำสั่งฟังก์ชันนั้นคือคำสั่งเหล่านี้คำสั่งบล็อกแบบบล็อก ก็คือ การที่เรา space bar เข้าไปเท่ากับว่าเป็นช่วงหนึ่งของคำสั่งคล้ายๆการใช้ปีกกาครับ ภาษา Python นั้นเข้มงวดกับช่องว่างภายในบล็อกมาก นั่นหมายความว่าทุกคำสั่งย่อยภายในบล็อกนั้นต้องมีจำนวนช่องว่างที่เสมอหรือเท่ากัน ถ้าเข้าไปจะถือว่าเป็นปีกกาของคำสั่งข้างบนอีกทีหนึ่ง ก็มีเรื่องโน้ตเข้ามาให้เรา 4 โน้ต เสร็จแล้วก็ไปสอบเหมือนเดิมครับ โมดูลหมายถึง คอมเมนต์ในภาษา Python หมายถึง ข้อใดคือคอมเมนต์ Statement หมายถึงข้อใด เป็นข้อความที่เขียนสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำ White space การเว้นวรรคเพื่อให้กรอบการทำงานหน้าที่เหมือนปีกกา หลังจากเราจบ 2 บทเรียนไปแล้วนะครับ ก็จะมาที่ช่วงสรุปผลคะแนนครับ ใช้ไอเทมชิ้นหนึ่งไว้สำหรับการเรียนเข้าเรียนใหม่ หลังจากที่จบบทเรียนทั้ง 2 บทแล้วนะครับ ผมก็จะให้ไอเทมเป็นกุญแจเดินทาง พอใช้ปุ๊บก็จะสามารถกลับมาที่ 2 ช่องนี้ได้ 2 ช่องนี้คือทางซ้ายจะเป็นห้องสอนเกี่ยวกับความเป็นมา ส่วนทางขวาก็จะเป็นห้องสอนเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับ หลังจากเรากดใช้ปุ๊บจะกลับมาที่ห้องเดิมครับ ซึ่งสามารถเรียนซ้ำได้ สามารถทำข้อสอบใหม่ได้เพื่อแก้คะแนน ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ